เปลี่ยน
อ่ะพร้อมนะ โอเคจ้ะก็วันนี้นะคะทนายโรสนะคะตัวแทนของคุณกันจอมพลังนะคะวันนี้เราก็นำพยานหลักฐานนะคะซึ่งมีหลายชิ้นมากๆแต่วันนี้เราขอเปิดชิ้นหนึ่งก่อนนะคะซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าก่อนหน้านี้ในแก๊งทะลุถุง รังสิตเนี่ยนะคะอาจจะมีการช่วยเหลือ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะและเราก็เลยได้คลิป เป็นคลิป การสนทนาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้การแนะนำว่าทำยังไงถึงจะ ลดโทษได้อันนี้แหละที่เราเลยนำมาขอให้ท่านนะคะวันนี้เรามีหลักฐานมาด้วยค่ะให้ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะให้ท่านช่วย อ่ะ ได้เนาะอ่าให้ท่านช่วย ดูแลเรื่องนี้หน่อยว่า มันเป็นไปได้ไหมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำแบบนี้นะคะ
ประสานผ่าน
โดยประสานผ่านกับท่าน
พลตำรวจโท
พลตำรวจโท
อาชยนไกรทอง
อาชยนไกรทองค่ะ ท่านได้ช่วยเหลือประสานงานและจะรับเรื่องของเราในวันนี้ไว้ด้วยค่ะ
คลิปเสียงที่ได้มานี่ได้มายังไงครับพี่
ก็ต้องบอกว่าได้มายังไงมันก็ได้มาจากใครไม่รู้ค่ะอาจจะหลุดหรือว่าอะไรเขาก็ต้องรู้อะค่ะว่าเขาเป็นคนบันทึกไว้เองแต่จะหลุดมาจากไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มาอยู่ที่เราแล้วตอนนี้
คือเขายืนยันว่าเป็นการคุยกับตำรวจที่สภ.คลองหลวงเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ลักษณะของที่สนทนากันเป็นยังไงบ้าง จะบอก
ก็เอาคลิปแรกนะคลิปแรกที่เขาสนทนากันเนี่ยเป็นการสนทนาแบบว่าแนะนำว่าพูดยังไงให้การยังไงแบบเนี้ยโทษจะลด ไม่เป็น โทษลดลงอันเนี้ยรอลงอาญาแน่นอนอย่างเงี้ย เนาะ
มีหลายคลิปไหมครับ
มีหลายคลิปค่ะแต่ว่าวันนี้เราเปิดเปิดเป็นคลิปแรก
สามารถบอกจำนวนได้ไหมครับว่าจำนวนทั้งหมดที่มีในมือตอนนี้กี่คลิปครับแล้วก็เป็นความยาวประมาณกี่นาทีครับ
คลิปแรกที่เราจะเปิดวันนี้ไม่เยอะค่ะประมาณสัก ไม่เกินสามนาทีคลิปแรกในวันนี้ส่วนคลิปอื่นๆมีการพูดถึงเกี่ยวกับใครนะ อ้างว่ารู้จักผู้การด้วยเออเขาอ้างว่าเขารู้จักผู้การนะแต่คลิปอื่น
ผู้การท่านไหนครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอรอชมคลิปคลิปถัดไปค่ะอันนั้นเป็นตัวเด็ดแต่ว่าที่เปิดวันนี้ก็เด็ดเหมือนกันค่ะได้ฟังกันแน่นอนว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจทำแบบนี้ได้หรอมันเป็นการมันเป็นการแนะนำชี้ช่องมันใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในท้องที่นั้นที่เขารับผิดชอบคดีมันสามารถทำได้ไหมอยากจะฝากคำถามให้กับท่านผู้ชมค่ะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่อะไรค่ะในการปกป้องดูแลบังคับใช้กฎหมายใช่ไหมคะไม่ใช่ชี้ช่องแนะนำในการต่อสู้คดีอันนั้นใช่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่อย่างไรค่ะ
ในเนื้อหาของคลิปเสียงทั้งหมดนะคะมีการเสนอเงินหรือว่าเสนอผลประโยชน์ให้กับตำรวจคนนี้ไหมอะคะ
ก็น่าจะอยู่ในคลิปถัดๆไป ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกแล้วก็
เดี๋ยวมีอีกค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
เป็นเป็นเป็นเงินหรือว่าเป็นผลประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆนะคะ
อ่ะ คิดว่าน่าจะมีอยู่ในคลิปถัดไปนะคะให้รอให้ให้ทุกท่านเนี่ย
เดี๋ยวคุณกันจะเปิดให้อีก
ใช่ให้ให้ทุกท่านเนี่ยรอชม
คุณกันเปิด
ให้ต่อเนื่องเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังคลิปเสียงก่อนไหม
คลิปแรกก่อนนะ
เดี๋ยวคุณกันอยากให้เปิดให้ฟังคลิปเสียงก่อนเปิดตั้งแต่ต้นเลยพี่ ให้จอดก่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเอาใหม่
เสียบไอ้ตัว ตัว
<laughs>
ออกออกมาออก
โอเค ก็ อ่ะ ให้ให้พี่เขาถ่ายพี่ให้เขาถ่ายรูปพี่พี่ถอดมานะ อ่ะ จะได้ฟังรู้เรื่องนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปเป็นตัวที่ทนายแกะมา อันนี้เป็นตัวที่แกะมาจากคลิปนะคะอ่ะลองถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวส่งกันนะจะได้รู้เรื่อง
มันมันเป็นคำแกะเฉยๆพี่
อ่าเป็นแกะเฉยๆเป็นตัวที่แกะมาในคลิปนี่แหละจะได้จะได้เผื่อ
ขอหันหน้าอีกทีหนึง โอเค
ได้ไหม อ่ะ อ๋อฝั่งนี้โอเคเป็นตัวแค่ตัวแกะมานะจะได้แบบ ค่ะก็จาก
พี่รถขอขอยืมอ่านได้
จากที่ฟังเนี่ยก็จะ ได้ยินกันชัดเจนอ่ะเนาะว่าเหมือนเป็นการแนะนำชี้ช่องให้ผู้ต้องหาเนี่ยว่าให้การอย่างไรทำอย่างไรคดีเนี่ยโทษมันถึงจะเบาลง อันนี้แหละที่เราทีมงานกันจอมพลังรู้สึกว่ามัน ไม่แฟร์สำหรับประชาชนนะคะเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ย ทำงานกับท่านผู้กำกับมาเป็นอย่างหัวดก้นบิดมากเลยคือผู้กำกับและเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลายๆคนเกือบทุกคนนะคะช่วยกันอย่าง ที่สุดแต่ว่าก็มีบางท่านที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้บังคับใช้กฎหมายคุณต้องใช้กับ ผู้ที่เสียหายผู้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่การนำไปช่วยเหลือผู้ต้องหาแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่พอเราได้รับคลิปนี้นะคะทางผู้เสียหายต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมหรือไม่เราก็เลยแจ้งขอให้ทางทีมงานเนี่ยค่ะช่วย ให้ผู้ใหญ่เนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยได้ไหมว่าทำยังไงกันดีเราถึงจะได้รับความยุติธรรมอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็อยากจะถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจรายนี้นะคะเอาแค่คลิปแรกและคลิปอื่นๆหากว่าคุณกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยในเรื่องของการกระทำผิดเกี่ยวกับหน้าที่แล้วก็การปฏิบัติราชการถ้ามีความผิดใดๆก็ขอให้ท่านเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเลยค่ะเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่ ในมุมของ อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในมุมของประชาชนเป็นคนของประชาชนที่ประชาชนพึ่งได้ค่ะทีมงานกันจอมพลังเนี่ยก็ยังยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกพื้นที่ที่เราได้ไปร่วมงานด้วยน่ารักกันมากช่วยกันทำงานอย่างดีที่สุดแต่ก็จะมีส่วนน้อยที่ที่ก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนโดยแท้จริงค่ะ เปิดเผยได้ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่ไก่ดีกว่านะเพราะว่าเราจะมีอีกหลายคลิปที่เด็ดๆกว่านี้แค่คลิปแรกก็เด็ดแล้วนะ ก็ น่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าคลิปอื่นมีคนอื่นด้วยหรือไม่แต่คลิปแรกเนี่ยมีแค่คนเดียว เนาะ
แต่จริงๆแล้วตำรวจที่ช่วยอาจจะมีคนหรือสองคนหรอ
อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามีกี่คนนะคะเพราะว่าจากที่ท่านจากที่พี่โรสได้ฟังนะตอนนี้นะคะมีคลิปเดียวแต่คลิปอื่นๆที่ทางทีมงานแจ้งมาก็ก็มีแต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือไม่นะคะ
แล้วที่ฟังเราฟังเสียงว่าเสียงคล้ายกันไหมคะสำหรับคลิปที่ฟังมากับคลิปนี้ค่ะที่เปิดมา
เอาเป็นว่ารอคุณกันมาเซอร์ไพรส์ดีกว่าคุณกันมาแล้วค่ะใกล้แล้ว
ตำรวจ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ตำแหน่งหน้าที่ไหนนะคะแต่ว่าอยู่ในสภ.นี้ค่ะในสภ.คลองหลวงค่ะ ไม่แน่ใจว่ารับผิดชอบคดีไหมนะคะเพราะว่าเขาก็ยังปิดชื่อไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทางผู้ใหญ่ตรวจสอบค่ะ เนาะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหม
ในมุมกฎหมายอะครับ ถ้าทำอย่างนี้แล้วตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงๆ
ค่ะ
นี่เขาจะมีความผิดอะไรบ้าง
ก็ในเรื่องนี้ค่ะจากที่ดูนะคะก็ก็เป็นตำรวจแหละตำรวจเนี่ยคืออย่างที่บอกตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่ใช่มาชี้ช่องแล้วก็มาแนะนำแนวทางในการต่อสู้คดีอันนั้นมันหน้าที่ทนายไม่ใช่ตำรวจ เนาะก็ถ้ามีความผิดก็มีค่ะแต่ว่าตั้งแต่วินัยไปจนถึงการ ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรต่างๆอันนี้ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ค่ะ เนาะก็มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย เนาะกิจเอาแค่นี้เนาะ
จะไปยื่น
เดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือให้กับท่านกันค่ะ
พี่คะถ้าในกรณีนี้ผู้เสียหายแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดได้ไหม
ก็จริงๆแจ้งได้นะคะคือแค่รู้ว่ามีการที่ ประพฤติ อาจจะเข้าข่ายเนี่ยค่ะก็คือลองไว้ก่อนส่วนการตรวจสอบการกระทำความผิดเนี่ยก็เป็นเรื่องของอีกหน่วยหนึ่งค่ะแต่ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้อง มีสิทธิ์ที่จะร้องได้อยู่แล้วค่ะ
เขาโดนทำร้ายเหมือนกันมีสมาชิกคนอื่นเขาแบบว่าแจ้งเรื่องมา
ค่ะ อ๋อในส่วนของอื่นกิจมีไหมคะอัปเดตหน่อย
พี่โรถคะวันนี้กรณีที่จะยื่นหนังสือเนี่ยคือยื่นร้องเรียนให้มีการตรวจสอบหรือว่าให้ดำเนินคดีฐานหนึ่งห้าเจ็ดกับตำรวจนายนั้นนะคะ
วันนี้เรามีการยื่นให้ร้องเรียนขอให้ตรวจสอบก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมีหลักฐานและคลิปอื่นๆเอามาประกอบอีกเยอะเลยค่ะแต่วันนี้เรามาขอให้เจ้ามาขอให้ท่านเนี่ยตรวจสอบในเรื่องนี้ก่อน
ตามที่ได้ฟังทั้งหมดทั้งมวลทุกคลิปเนี่ยมันเข้าหนึ่งห้าเจ็ดไหมคะ
มันเข้าไหมอ่ามันก็มีส่วนเข้าเยอะนะคะแต่ว่าขอดูรายละเอียดทั้งหมดอีกทีหนึ่งวันนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ฟังไม่ไม่ต่างจากนักข่าวเหมือนกันค่ะ เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอโชว์เอกสาร
อันไหนเอ่ย
เอกสาร
อ๋อที่แปลเหรอไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ใครยืมเราไปอยู่นู่น
สวัสดีคุณผู้ชมเพจ ThaiNews ทุกท่านนะคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทางทนายความซึ่งเป็นตัวแทนนะครับของคุณกันจอมพลังที่ไม่ได้มีการเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้เพื่อที่จะนำหลักฐานนะครับที่ คุณกันเนี่ยอ้างว่าเป็นคลิปเสียงที่มีการพูดคุยกันระหว่างนายตำรวจขั้นหนึ่งนะครับกับครอบครัวของแก๊งโอริโอหรือแก๊งทะลุถุงนี่แหละที่ได้มีการไปก่อเรื่องมาจนเราเนี่ยต้องมาตามข่าวกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการนำเอาคลิปเสียงนะครับมายื่นเพื่อที่จะให้ทำการตรวจสอบนะว่า ตำรวจนายนี้เนี่ยมีการกระทำความผิดจริงหรือไม่และมันเป็นเหตุสมควรหรือไม่นะครับที่จะ เอ่อเรียกว่าเป็นการให้คำแนะนำนะครับกับผู้ที่กระทำความผิด มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องของการช่วยเหลือหรือไม่หรือตัวของผู้ก่อเหตุครอบครัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นเดี๋ยวก็มารอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับก็น่าจะมีประมาณนี้อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมคดีนี้เนี่ยเรียกว่ายังคงต้องติดตามกันอีกยาวเลยเชื่อว่านะครับแม้ว่าในส่วนของตัวหลักๆนะครับผู้กระทำความผิดเนี่ยจะถูกจับกันเกือบทั้งหมดแล้วแต่ว่าก็ได้มีการประกันตัวไปกันคนละ หนึ่งแสน บาท เรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าสะเทือนไปในหลายๆวงการเลยนะครับทางคุณกันเองวันที่ถูกจับตัวมาเนี่ย เรียกว่าได้มีการโทรเรียกนะครับคุณเต้อาชีวะคุณกุ้งสปให้ไปที่สภ.คลองหลวงด้วยนะ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเหยื่อนะครับของแก๊งโอริโอซึ่งก็เป็นแฟนเก่าของแก๊งนี้เนี่ยได้มีการไปร้องนะครับกับคุณกันให้พาไปที่สภ.คลองหลวงหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเขาอ้างว่าก็ถูกเนี่ยไอ้กลุ่มแก๊งโอริโอเนี่ยเคยทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสมาก่อนเช่นกัน อ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับผู้ชมสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผู้ชมครับถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงข่าวสารอื่นๆผมจะทำการรายงานให้ผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่สำหรับการรายงานในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ